โอเคครับ อันนี้เป็นคลิปเล่นๆนิดนึงนะครับ พอดีว่า เอ่อ เจ้าน้องสาวผมนะครับ ก็ไปสอยนะครับ ก็อย่าเรียกว่า เรียกเขาก็คือว่าสอย แต่ว่าบังเอิญความต้องการมันไปจบที่ตัวนี้นะครับ LG Optimus แอล เจ็ด รุ่นที่สองนะครับ ก็ของแถมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไปซื้อที่งานของ เอ่อโมอ่า Power Buy นะครับ สำหรับวันนี้นี่จะเล่นอะไรกันดีนะครับ ในเมื่อว่าเรามีเวลาคลิปนี้นี่ตั้งใจไม่นานครับ ประมาณเอาแค่ห้า ห้าประมาณ ห้า นาที เพราะว่าจะย่อของตัว Full Review นะครับ ก็ Full Review ก็ติดตามเร็วๆนี้นะครับ เครื่องที่ได้นั้นเป็นเครื่องแปดร้อยสิบ สองพันหนึ่ง นะครับ ก็ เอ เอส ใส่ได้ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ เอ่อ To Move H และก็ ดี แท็ก ใส่ได้นะครับ สิ่งที่ตอนนี้มาถึงปุ๊บวันนี้ก็อัปเดตเลยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็น สี่จุดหนึ่งจุดสอง อยู่แล้วนะครับ นะครับ สี่จุดหนึ่งจุดสอง ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ใน setting ของถ้าใครเคยดูรีวิวของ LG Optimus แอล สาม รุ่นที่สองนะครับ ก็จะรู้ว่ามี setting อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ก็ทีนี้เพื่อเป็นการรวบรวม ผมจะเล่นแค่จุดเด่นของเครื่องนะครับ สังเกตว่าตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มไฟแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้างเครื่องก็จะมีปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ส่วนจุดนี้คือจุดที่แปลกและแหวกแนวที่สุดของ LG Optimus รุ่น เซเว่น นะครับ L เซเว่น ทู ด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็น volume up and down นะครับ up and down จริงๆนะครับ ส่วน Quick Menu ย้ายมาอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ Quick Menu ถูกตั้งให้เป็น Quick Memo นะครับ แล้วก็เราสามารถถามว่าเราสามารถเปลี่ยน Quick Memo ได้ไหม เปลี่ยนได้ครับ ก็ไปเปลี่ยนจากตัวข้างในของเอ่อ setting ตัวนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดในลึกนะครับ แล้วก็อ้อเปลี่ยนที่ปุ่มด่วนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่นะครับ ข้อดีของการเปลี่ยนแบบนี้สมมุติว่าผมเข้าโหมดกล้อง กล้องเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห มีบอกปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ หมดเลย ก็มาดูขนาดภาพกันก่อนนะครับ อาจจะไหลลื่นเกินแปดล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า อันนี้กล้องหน้า วี จี เอ นะครับ วี จี เอ ผมว่าสังเกตจากข้างล่างนี้เขียนว่า วี จี เอ ชัดเจนก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับ LG รุ่นที่ค่อนข้างจะบลิงก์พอสมควรเลย สมมติว่าผมถ่ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Quick Memo ที่จริงกด Quick Memo ก็คือปุ่มชัตเตอร์ดีๆนี่เองนะครับ ในระหว่างที่เรากด Quick Memo สมมติว่าเราต้องเราถ่ายปุ๊บเนี่ย เราต้องการเขียนโน้ตก็สามารถทำได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆ แล้วก็เซฟลงแกลเลอรี่แกล้งน้องไปเลย ฮิฮินะครับ ในส่วนของฟีเจอร์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นว่าไฟที่อยู่ข้างล่างก็ยังเหมือนมีให้ตามสกุลของ LG นะครับ ไอคอนนะครับ ก็ยังเปลี่ยนได้ แถมคราวนี้เนื่องจากว่าจอมันใหญ่นะครับ ก็ สี่จุดสาม นิ้วนะครับ ถือว่าใหญ่นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนไอคอนได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการวิวัฒนาการ ซี พี ยู ใช้เป็น Dual Core แล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็คงจะหมดห่วงเรื่องความอืดไปได้ แต่แรมน่าเป็นห่วง เจ็ดร้อยหกสิบแปด ขอบอกว่าน่าเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวขอนิดนึงแล้วกันกับน้องสาวนะฮะ ก็ในเมื่อว่าไปหลับไปนอนแล้วนะครับ ขออนุญาตสัก สักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ โหลดสดๆเลย เดี๋ยวขอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวเท่านั้น เอาละครับ ตอนนี้เราขอสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตคุณน้องสาวเรียบร้อยแล้ว แบบหน้าด้านๆเลยนะครับ ก่อนการทดสอบของ LG พี หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ ก็คือตอนนี้เราจะทดสอบด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า AnTuTu นะครับ มาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับ ก็ใช้ อาร์ม ตัว อาร์ม สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ มาดู ซี พี ยู เป็น เอ็ม เอส เอ็ม นะครับ แปดหกเจ็ด บี นะครับ นั่นหมายความว่า ซี พี ยู ตัวนี้เป็นของ Qualcomm นะครับ Snapdragon แต่ไม่ใช่ เอส โฟร์ จี พี ยู อ่า แน่นอนครับ เมื่อใช้ Qualcomm ไง จี พี ยู ก็ต้อง Qualcomm ครับ Adreno สองศูนย์สาม อ่า อุ้ย แรมไม่ธรรมดาครับ แต่แรมเนี่ยมีการขยับ แรมมาเหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับ หน่วยความจำในตัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ แรมนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบแปด โดยประมาณนะครับ แต่ว่าเครื่องเผื่อให้เหลือแค่ หกร้อยสิบเก้า อ่ะ มาดูคะแนนกันนิดนึงนะครับ ครั้งนี้ ผมจะ ต้องอดทนกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า <coughs> งั้นเดี๋ยวเอาง่ายๆแล้วกัน กดทดสอบ benchmark แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อ่า เรียบร้อยนะครับ ผลการทดสอบ หกพันสองร้อยสามสิบสอง โอ้ย นะครับ ในชาร์ตนะครับ อู้ อยู่ล่างของ Galaxy Note นะครับ ก็ โอเคนะ ผมว่าไม่เลวร้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ท ต้องอย่าลืมว่า เจ้า Optimus L สอง เนี่ย มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ performance ระดับเทพนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้า สมมติว่าได้ความลื่นไหลที่ลงตัว แล้วก็แอปที่เยอะขนาดนี้แล้วก็ นะ ผมว่าโอเคละ ก็ นี่คือ ภาพของปากของคอนะครับ ก็ สำหรับ L เจ็ดสอง รีวิวตัวจริงก็ ต้องขึ้นอยู่กับทาง LG นะครับว่าจะส่งเครื่องให้เราเร็วช้าแค่ไหน อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องแยกความถี่ครับ ก็คือ ตัว มีสองรุ่นนะครับ เก้า ร้อย กับ สองพันหนึ่ง แล้วก็ แปดร้อยสิบ สองพันหนึ่ง นะครับ มีสองสี สีดำ สีขาว สีขาว สังเกตนะครับ นิดนึงก่อนจบ texture ของผิวเนี่ย ค่อนข้างจะ เนียนยิบเลยทีเดียว แต่ว่าอย่าให้เลอะนะครับ ก็ถือว่าเลอะง่ายเหมือนกัน นะครับ กล้องก็ นะครับ มี แอล อี ดี แฟลชมาให้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วล่ะ นะ โอเคครับ จบข่าว แต่เพียงเท่านี้นะครับ รีวิวคงอีกไม่นานเกินรอสำหรับ แฟน LG ทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าคลิปพรีวิวนี้คงจะเพลิดเพลิน นะครับ ก็ดูกันเพลิดเพลินในวันไหนวันอาทิตย์ ทุกท่านนะครับ ก็ตอนที่ถ่ายนี้ก็ดึกแล้ว นะครับ สวัสดีครับ